รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการวิถีธรรมวิถีไทยค่ะ เราพบกันเป็นประจำนะคะ ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 6 นาฬิกาโดยประมาณทางททบ 5 ค่ะ เรื่องราวสาระที่เราจะนำมาฝากกับคุณผู้ชมนะคะ ก็ยังคงมีมานำเสนอ โดยเฉพาะในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ก็จะเป็นเดือนของผู้ใช้แรงงานทุกๆท่านนะคะ ซึ่งหลาย ๆ ท่านนะคะก็อาจจะได้พักผ่อนนอนหลับกันไปแล้ว อิ่มสบายเติมชาร์จพลังกันเต็มที่ก็มารับฟังเรื่องราวดีๆ พร้อมกับสาระที่น่ารู้ที่เรานำมาฝากกันด้วยวันนี้มีอะไรบ้างไปรับชมกันเลยค่ะ
พื้นที่ทำการเกษตรของเรากว่า 60 ไร่นะคะ ได้ทำการเข้าร่วมโครงการปลูกปุ๋ยพืชสดปอเทืองนะคะ กับกรมพัฒนาที่ดินสถานีพัฒนาที่ดินนครสวรรค์ทำให้ดินของเราดีและมีไส้เดือนมากขึ้นทำให้ผลผลิตข้าวของเรามีคุณภาพมากขึ้น และก็ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ จากที่เคยพึ่งพาสารเคมีมาโดยตลอด ณ ปัจจุบันนี้พื้นที่ทั้งหมดที่เข้าร่วมโครงการนะคะ จากที่ทำพืชเชิงเดี่ยว ได้มาทำไร่นาสวนผสม ตามแนวโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะ และตอนนี้ได้เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม PGS และเป็นที่ตั้งของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสวนพ่อสอน พัฒนาจากฟาร์มสู่แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร กลุ่มวิสาหกิจชุมชนสวนพ่อสอนเกษตรอินทรีย์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางราตรีบัวพนัสนะคะ เป็นหมอดินประจำตำบลจันเสน อำเภอตาคี จังหวัดนครสวรรค์ เป็นลูกชาวนามาตั้งแต่เกิด เป็นตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า รุ่นตารุ่นยาย รุ่นพ่อรุ่นแม่ ทำข้าวมาโดยตลอด ทำพืชเชิงเดี่ยวมาโดยตลอด จนเป็นหนี้เป็นสินทำให้รู้สึกท้อใจอะค่ะ นอกจากปัญหาจากการทำนาแล้ว ยังมาพบร่างกายของตัวเองป่วย เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวระยะสุดท้าย จนกระทั่งคุณหมอบอกว่า จะสามารถอยู่ได้เพียงแค่ 3-6 เดือน เนื่องจากเราใช้สารเคมีมากเกินไป พบว่าในเลือดของเรามีแต่สารเคมีตกค้าง มันไม่สามารถทำงานหนักได้อีก ตั้งใจหักดิบหันหลังให้กับสารเคมี รักษาสุขภาพตัวเองให้มีความปลอดภัยมากขึ้น ด้วยการทำเกษตรอินทรีย์ จึงหันมาทำตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 จึงได้ศึกษาเรียนรู้อบรม และไปศึกษาดูงานต่างๆ ผ่านของหน่วยงานภาครัฐ โดยเฉพาะสถานีพัฒนาที่ดินนครสวรรค์ทำให้ได้เรียนรู้เทคนิคต่างๆ และนำมาลงมือทำได้ด้วยตนเอง เริ่มจากการไม่เผาตอซังข้าว ทำน้ำหมักสับปะรดจากพด2ไว้ใช้เอง และที่เป็นพระเอกหัวใจสำคัญของเราคือ ปอเทืองปุ๋ยพืชสดทำให้ดินเราดี ลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มผลผลิตให้เราจนสามารถปลดหนี้ปลดสินได้ สำหรับตัวเองถึงจะประสบความสำเร็จแล้ว แต่จะพยายามพัฒนากลุ่มและพัฒนาชุมชนต่อไป เพื่อเพิ่มความสามารถของกลุ่มในการแปรรูปผลผลิตในแปลงจากสมาชิกในชุมชน และเพิ่มมูลค่าสินค้าให้มากขึ้น เพียงพอต่อความต้องการของตลาด รวมทั้งขยายช่องทางการตลาดแบบพึ่งพาตนเอง โดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางทำให้เกิดการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ ที่ยั่งยืนในชุมชน จากการรวมกลุ่มสืบต่อไป
สุดยอดไหมครับกับหมอดินราตรีบัวพนัสที่ตั้งใจที่จะอนุรักษ์ฟื้นฟูผืนดินนี้ไว้เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้และประสบการณ์ได้ทำการเกษตรแบบเชิงเดี่ยวและใช้สารเคมีมานานมาพัฒนาจนกระทั่งว่าอนุรักษ์ฟื้นฟูปรับปรุงดินเพื่อเป็นมรดกของลูกหลานทั้งนี้ได้นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการปรับปรุงการเกษตรและการดำเนินชีวิตอีกหนึ่งความภาคภูมิใจหมอดินราตรีได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติสาขาการพัฒนาที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเข้ารับรางวัลในงานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญในปี 2568 นี้ด้วยครับ
นอกจากนี้ กรมพัฒนาที่ดิน ได้จัดทำโครงการส่งเสริมการปลูกปุ๋ยพืชสดและรับซื้อเมล็ดพันธุ์ที่เก็บเกี่ยวคืนจากเกษตรกรเพื่อให้พื้นที่เกษตรกรได้มีการปรับปรุงบำรุงดินเป็นการสร้างรายได้เพิ่มให้เกษตรกรอีกทางด้วยครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนอ้อยยังหวานน้ำตาลยังมีถ้ารู้วิธีจัดการที่ดีๆเด้อ <laughs> สิบอกให้อำเภอบ้านหมี่ลพบุรี
คนแบกโลกคนแบกอ้อยพี่น้องเขายังคงทำงานแบกโลกกันต่อไป เพื่อให้ได้เงินมาหล่อเลี้ยงชีวิตชีวี แบกความหวานดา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 
ไรอ้อยบุญน้อยหนักหนา
อยู่กับพี่น้อง
ชาวไร่อ้อย
อำเภอ
บ้านหมี่
จังหวัด
ลพบุรี
วันนี้พามาดูเบื้องหลังของความหวานกันบ้างพวกเขาเป็นผู้รับจ้างตัดอ้อยที่ต้องใช้แรงงานอยู่ท่ามกลางเปลวแดดรอยบาดจากใบอ้อยความคันจากใบอ้อย
รับจ้างเขาตัดอ้อย
เราตัดเป็นมัดมัดละ4 บาท10 ลำ
วันหนึ่งตัดได้กี่มัด
เต็มที่ก็100 กว่ามัดอะค่ะต่อคน
400 กว่าบาท
ค่ะ
คุ้มไหม
มันก็คุ้มอยู่แต่มันก็เหนื่อยอะค่ะ
พวกเขาคือคนสู้งานเพื่อให้ชีวิตมีกินมีอยู่
ลมโบกอ้อยพริ้ว วิวใจอาวรณ์
อ้อยใหญ่ได้น้อย
ถ้าอ้อยล้มหน่อยเราก็จะตัดไม่ค่อยได้
อ๋อครับ
เพราะเราต้องดึงอ้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้ใช้รถตัดแล้วตัดแบบมือคนอย่างเงี้ยก็ยังมีอยู่
มีค่ะมีเยอะเลย
แต่ขณะที่เจ้าของไร่อ้อยก็ต้องหานวัตกรรมใหม่ๆและดีมาสู่ไร่ของตนเองเพื่อเพิ่มผลผลิตการนำระบบน้ำหยดมาใช้ถือว่าถูกทางเพราะอ้อยเป็นพืชที่ต้องใช้น้ำพอสมควร
ไร อ้อยแห้งเช้า เพราะเขาไม่อยู่
ผมอยู่ในดงความหวานหรือว่าไร่อ้อยเจ้าของที่ทำถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศผลผลิตได้5ตันถึง12ตันต่อไร่ นั่นเนื่องด้วยว่าการดูแล
การเป็นชาวไร่อ้อยก็ต้องทะลุเรื่องอ้อยด้วยว่าทำอย่างไรจะทำให้ลดต้นทุนได้เพราะราคาอ้อยปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ดีมากมายเท่าที่ควร
ไร อ้อย แห้งเฉา เพราะเจ้าไม่อยู่ ที่ทน
ปีนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ค่อยดี
ต้นทุนมันสูงครับปัญหาคือต้นทุน
3ฝ่ายกำหนดมาตันละ
1,160 บาทสำหรับปีนี้
น้อยกว่าปีที่แล้ว
ครับ
ปีที่แล้วเท่าไหร่
ปีที่แล้วจะสูงกว่านี้เล็กน้อยครับ
เขาดูแลน้ำดูแลดินดีจนใช้พันธุ์ปลูกอ้อยครั้งเดียวอยู่ได้ถึง9ปี
ต้นพันธุ์ของพี่เนี่ยที่ลงไปครั้งเดียวเนี่ยอยู่ได้ถึง9ปีมันเพราะอะไร
การดูแลฝนมาไวให้น้ำให้ปุ๋ยมันก็จะเจริญเติบโตเร็ว
คือดูแลมันดี
ครับ
มันก็ให้ผลตอบแทนเราดี
ครับ
ยังไม่พอเมื่อมีนวัตกรรมใหม่ๆของการเพิ่มผลผลิตเข้ามาเขาก็นำมาใช้เพื่อชดเชยกับราคาอ้อยที่ลดลง
ผลผลิตมากมายไม่เป็นอันตรายปลอดสารเคมีพืชกินปุ๋ยดีขึ้นเพิ่มผลผลิตต้องพืชสู้งาน
วันนี้เราได้มารู้จักกับพืชสู้งานดีใจไหมครับ
ดีใจครับที่ได้มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ใช้มันคิดว่าจะให้ผลผลิตเพิ่มอีกสักกี่เปอร์เซ็นต์
30-50% ขึ้นไปนะครับดูจากการเจริญเติบโตของเขาแล้วก็เป็นที่น่าพอใจครับ
โลกก้าวเดินไปกับนวัตกรรมเกษตรกรชาวไร่อ้อยก็ต้องสรรหาสิ่งนั้นๆมาเป็นตัวช่วยในการเพิ่มผลผลิต
ช้อนติดเดียวใส่น้ำ20 ลิตร
คุ้มครับ
เดินฉีดเป็นไร่เลย
ต้นทุนเราก็จะลดลงมาด้วย พืชเราก็ มีอาหารกินเพียงพอมันก็จะเจริญเติบโตเร็วครับ ผลผลิตก็จะเพิ่มขึ้น
ครับ
ลดต้นทุนในการผลิตครับ
อ้อยที่นี่ยัง
หวานเจี๊ยบ
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าเกษตรกรที่เก่งและแกร่งเท่านั้นจึงจะยืนอยู่ได้ขอรับ
อ้อยที่นี่มีเพื่อนชื่อ
พืชสู้งาน
นี่ <laughs> ขอให้พี่น้องชาวไร่อ้อยจงเจริญเมืองลพบุรีจง
เจริญ
มาเมืองลบ ก็พบแต่สิ่งดีๆเอาดูโน่
นดูนี่เขาที่สิ่งไม่ดีละมันมีนิดเดียว เมืองลิงน่ารักอยากพักใจไว้กระเดียวช่างถูกใจไปเสียจริงเจียวกลับมาแลเหลียวเมืองลพบุรี
รู้ว่าคุณสา ราย
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ 24 ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาด ห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา โทร 077 547 223 ถึง 6
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยทางช่องททบ.5 ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 6 โมงเช้าข่าวนี้นะคะน้องจิ๊บรายการวิถีธรรมวิถีไทย ก็ได้พาท่านผู้ชมนะคะ มาอยู่ที่วัดป่าภูแปกนะคะ บ้านกกบกตำบลหนองงิ้วอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นงานอายุวัฒนมงคลนะคะ ของหลวงปู่เฉลิมนะคะ เจ้าอาวาสวัดป่าภูแปกนะคะ ค่ะแล้วอย่าลืมนะคะท่านผู้ชมคะน้องจิ๊บก็จะเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะ มาร่วมงานทอดกฐินของวัดป่าภูแปก ซึ่งตรงกับวันที่ 12 ตุลาคม 2518 นะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญท่านสาธุชนนะคะ มาร่วมงานบุญกันได้นะคะ เพื่อสมทบทุนสร้างพระใหญ่ให้แล้วเสร็จนะคะ เอาละค่ะท่านผู้ชมคะภายในวัดนะคะ จะมีกิจกรรมทางพุทธศาสนาอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวตามน้องจิ๊บนะคะมาชมบรรยากาศภายในวัดป่าภูแปกเดี๋ยวเราไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอเจริญพร เจริญธรรมและก็เจริญสุข สำหรับศรัทธาญาติโยมพี่น้องสาธุชนทั้งหลาย ทั้ง ทางใกล้และทางไกล ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังเสียงของอาตมานี้ก็ขอส่งความสุขให้ท่านทุกๆคนให้ได้รับความสุขได้รับบุญรับกุศลร่วมกันวันนี้อาตมาภาพพระเฉลิมธรรมทโลซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าภูแปกญาณสัมปันโนบ้านโกบกตำบลหนองงิ้วอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย ก็ได้มีการจัดงาน วันที่ 5 วันที่ 6 งานครั้งนี้ก็คืองานฉลองอายุวัฒนมงคลของอาตมาภาพ ซึ่งปีนี้ก็จะเป็นปีที่อายุครบ 69 ปีเต็มในวันพรุ่งนี้วันที่ 6 เมษายนตามปกติของวัดป่าภูแปกญาณสัมปันโน วันที่ 5 ที่ 6 ของเดือนเมษาของทุกๆปี จะมีคณะศรัทธาญาติโยม ลูกศิษย์ลูกหาเขาได้ พร้อมอกพร้อมใจกัน มาร่วม ทำบุญ ถวายเป็นอายุวัฒนมงคลให้กับอาตมาทุกๆปี สำหรับปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปี ที่ได้มี งานบุญงานกุศลและก็ จะมีถวายผ้าป่าทอดผ้าป่าด้วย สาเหตุที่จำเป็นต้องมีการทอดผ้าป่า เพื่อร่วมสมทบทุน สร้าง พระใหญ่ และก็พิพิธภัณฑ์ ที่ทางวัดกำลังดำเนินการอยู่ ก็สร้างผ่านมาแล้ว2 ปีกว่าแล้ว ก็ใกล้ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้มากเกือบ 60% แล้ว แต่ว่า ก็ยังขาดจตุปัจจัย ที่จะดำเนินการต่อไปอยู่อีก ก็ชาวบ้านก็เลยว่า ร่วมกันทอดผ้าป่า มหากุศล เพื่อสมทบทุนสร้าง พระใหญ่ให้สำเร็จลุล่วงไปตามเจตนาและก็สร้างพิพิธภัณฑ์ เพื่อจะเก็บรักษาวัตถุมงคลสิ่งของต่างๆเอาไว้ให้ ทุกๆคน ที่ได้มากราบ พระพุทธรูปองค์ใหญ่แล้วและก็ให้ได้ศึกษา พระหรือว่าสิ่งต่างๆที่ เป็นวัตถุมงคลของเก่าของโบราณ หลายยุคต่างสมัยก็ได้เก็บมารวบรวมกันไว้ในสถานที่ตรงนี้ ด้วยเหตุนี้ จึงมีความจำเป็นที่จะต้อง รวบรวมจตุปัจจัยไว้เป็นงบประมาณในการก่อสร้างเป็นลำดับต่อไป อันนี้ก็ขอบอกกล่าวแจ้งข่าวให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบขอเชิญชวนชักชวน ร่วมกัน สร้างบุญสร้างกุศลให้เป็นมงคลกับชีวิตของเราในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เราก็ มีโอกาสที่จะได้สร้างได้ทำตามเจตนารมณ์ของเรา และก็ในขณะเดียวกัน ก็ ขอแจ้งข่าวล่วงหน้าไว้อีกหนึ่งข่าว คือวันที่ 12 ตุลาตรงกับวันอาทิตย์ 12 ตุลา 2568 ก็จะเป็นอาทิตย์แรก หลังจากออกพรรษา ก็โดยปกติก็หลายปีมาแล้วที่ทางวัดป่าภูแปกญาณสัมปันโนได้มีการ ทอดกฐินสามัคคี ถวายที่วัดป่าภูแปกก็ได้แจ้งข่าวให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบล่วงหน้าขอเจริญพร
สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ร่วมกับสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ โดยอาจารย์พิสิทธิ์มิตรเกื้อกูล เปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมโดรน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในภาคตะวันออกครั้งที่ 4 จัดขึ้นที่โรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา มีดร.วิภารัตน์ ดีอ่อง ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติเป็นประธาน มีผู้สนใจร่วมอบรมทั้งนักเรียน นักศึกษา ประชาชน ตลอดจนเจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจ ที่จะนำกลับไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่
ก็ได้นำในเรื่องของเทคโนโลยีโดรน ปัญญาประดิษฐ์มาถ่ายทอดอบรมให้ความรู้เพิ่มทักษะให้กับทั้งในส่วนของเยาวชนนะคะในสถานศึกษาในบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว แล้วก็ผู้สนใจที่จะนำเรื่องปัญญาประดิษฐ์ไปใช้ในเรื่องของการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการ สร้างโอกาสใหม่ๆให้กับพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราที่ว่าด้วยการท่องเที่ยวค่ะ ในการทำงานครั้งนี้วช.ก็ได้สนับสนุนในเรื่องของการนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ไปถ่ายทอดให้ความรู้นะคะ โดยให้ทางสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองบังคับเนี่ยเดินทางไปในหลายภูมิภาค
จะได้เห็น นักเรียนนะครับหรือว่าเยาวชนของเรานะครับได้ใช้ AI ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวหรือกิจกรรมอื่นๆนะครับในภาคตะวันออกของเรานะครับขอบคุณทุกท่านนะครับโดยเฉพาะวช.ที่มาให้การสนับสนุนครับ
ซึ่งการอบรมจะมีการสอนทั้งภาคทฤษฎี เทคนิคการถ่ายภาพโดรน เน้นการปฏิบัติ พร้อมแบ่งกลุ่มทำเวิร์กช็อป ออกไปถ่ายทำคลิปแหล่งท่องเที่ยว รอบเขตเทศบาลเมืองฉะเชิงเทรา
นวัตกรรมใหม่ๆที่โดรนสามารถทำให้ทุกคนได้เห็นภาพอันสวยงามนะคะ ภาพบางภาพที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะได้เห็น แต่เราก็ได้โอกาสที่ได้เห็นภาพที่สวยงามมากนะคะ
3 2 1
เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2568 ตามเวลา 13:30 น.พลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่ 2 เป็นประธานพิธีพุทธาภิเษกและทอดผ้าป่ามหากุศล สมทบทุนสร้างสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ณ สโมสรร่วมเริงชัย ค่ายสุรนารี อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา โดยได้รับเมตตาจากหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ตลอดจนพระเกจิคณาจารย์จากแดนอีสาน ร่วมในพิธีพุทธาภิเษก ซึ่งผู้ที่มาร่วมงานจะได้รับผ้ายันหลวงพ่อใหญ่โชคดี ลงอักขระจากหลวงปู่ศิลา ที่ผ่านมาพิธีพุทธาภิเษกรายได้จากการทอดผ้าป่ามหากุศล จะนำไปสมทบทุนสร้างสมเด็จพระมหาจักรพรรดิที่ได้รับฉายาคือหลวงพ่อใหญ่โชคดี ซึ่งชาวบ้านกู่แก้วได้ร่วมกันสร้างส่วนของเศียรพระเสร็จแล้ว เหลือเพียงส่วนองค์ ขนาดหน้าตักกว้าง 7 เมตร สูง 9 เมตร เพื่อนำไปประดิษฐานที่วัดปากศรีคุณาราม อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี
เราสามารถที่จะร่วมกัน สร้างบุญสร้างกุศลครั้งนี้ได้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในภารกิจของกองทัพภาคที่2ครับคือภารกิจ ทำนุบำรุงพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง ก็เลยเป็นที่มาว่าพวกเราจะร่วมกัน สร้างองค์พระ ให้ครบองค์ นะครับซึ่ง ส่วนเศียรของท่านนั้นได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ในพิธีมีข้าราชการพ่อค้าประชาชน จากพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าร่วมงานจำนวนมาก เพื่อร่วมสมทบทุนตามวัตถุประสงค์ของคณะกรรมการจัดงาน ผู้สนใจติดตามรายละเอียดได้ในเพจของกองทัพภาคที่ 2
พระอาจารย์เอ๊ะ ก็ได้เมตตา
ห้ามพลาดบุญใหญ่ ทอดผ้าป่ามหากุศล พิธีพุทธาภิเษก และพิธีสะเดาะเคราะห์สืบดวงชะตา ณ สโมสรร่วมเริงชัยกองทัพภาคที่2เป็นมงคลยิ่งเจริญพร
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ 24 ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา โทร 077 547 223 ถึง 6
ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครปฐม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยราชบุรีนครปฐม สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดนครปฐม จัดโปรแกรมท่องเที่ยวสำหรับนักเดินทางที่ชื่นชอบกับบรรยากาศย้อนอดีตแห่งวันวาน เดินทางกับขบวนรถจักรไอน้ำ เส้นทางประวัติศาสตร์กรุงเทพนครปฐม ซึ่งเป็นเส้นทางแห่งประวัติศาสตร์อารยธรรมทวารวดี เมื่อเดินทางถึงจังหวัดนครปฐม นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางเที่ยวชมองค์พระปฐมเจดีย์และรับชมตัวอย่างเส้นทางท่องเที่ยวและร้านอาหารแนะนำผ่าน QR Code ที่เตรียมไว้ให้ ซึ่งเป็นความพิเศษสำหรับผู้มีตั๋วขบวนรถจักรไอน้ำขบวนพิเศษที่ 907/908 เท่านั้นมีโปรแกรมท่องเที่ยว2เส้นทางด้วยกันเส้นทางที่1องค์พระปฐมเจดีย์พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยวัดสามพรานหอภาพยนตร์พร้อมบริการจัดส่งนักท่องเที่ยวขึ้นรถไฟกลับกรุงเทพที่สถานีรถไฟศาลายาเส้นทางที่2องค์พระปฐมเจดีย์ตลาดน้ำวัดลำพญาบ้านนกมาร์เก็ตตลาดบางหลวงรส122พร้อมบริการจัดส่งขึ้นรถไฟกลับกรุงเทพที่สถานีรถไฟศาลายาสามารถลงทะเบียนจองโปรแกรมนำเที่ยวเพิ่มเติมกับยานพาหนะที่จัดเตรียมโดยชมรมกีฬาและการท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพจังหวัดนครปฐมทั้ง2เส้นทางในราคาเพียง 499 บาทเพื่อรับประสบการณ์สุดประทับใจกับการเดินทางและยังเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมเศรษฐกิจไทยสร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นและกระตุ้นเศรษฐกิจไทยอีกด้วยทั้งนี้หอการค้าจังหวัดนครปฐมสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครปฐมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างอบอุ่นทุกโปรแกรมเดินทาง
เพราะเมืองไทยน่ารักเราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับ อยากไปเที่ยวทุกวันเลย
สุขทันทีที่เที่ยวไทย
หอการค้าไทยชี้มาตรการภาษีสหรัฐกระตุ้นการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศทะลักเข้าไทยและอาเซียนดัน demand โลจิสติกพุ่งเตรียมผนึกพันธมิตรระดับโลกจัดใหญ่งานแสดงสินค้าระดับนานาชาติ Logimat and Logifood Southeast Asia 2025 วันที่ 15-17 ตุลาคมนี้ที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคโชว์ศักยภาพไทยศูนย์กลางระดับภูมิภาคขับเคลื่อนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ผงาดฮับอินทราโลจิสติกแห่งอนาคตตั้งเป้าผู้เข้าร่วมจัดแสดงสินค้าจากเอเชียและยุโรป 350 บูธผู้ชมงานกว่า 7,000 ราย
ก็อยากให้ผู้ประกอบการนะครับซึ่งที่เกี่ยวข้องกับระบบการจัดเก็บสินค้านะครับหรือผู้ผลิตต่างๆเนี่ยนะครับได้เข้ามาชมงานในวันที่ 15-17 ในงาน LogiMAT และ LogiFood นะครับในวันที่ 15-17 ตุลาคมนี้ที่ไบเทคนะครับ
The symposium will be over 3 days. We'll be working to include content from LogiMAT as well as LogiFood. So things around sustainability, the latest technologies that can be deployed in an intra-logistics environment, and also how this will combine to improve your supply chain from end to end. So it will be a very good platform. You get to actually see, you touch, and then you come in and you talk and learn.
สสส และ 6 ภาคีเครือข่ายสานพลังภาคีอาสาจังหวัดขอนแก่นจัดประชุมสานพลังภาคีอาสาสร้างจังหวัดเข้มแข็งภายใต้การทำงานภาคีสานพลังพื้นที่เข้มแข็งสนับสนุนการบูรณาการความร่วมมือจังหวัดขอนแก่นน่าอยู่สู่การพัฒนาที่สมดุลและยั่งยืน
สิ่งที่เราเห็นว่าขอนแก่นมีเรื่องดีนะครับก็คือมีทุนของบุคคลทุนภาคประชาสังคมที่มีความเข้มแข็งเราอยากให้พื้นที่เองเนี่ยมีความพร้อมมาทำงานร่วมกับเราด้วยสามารถจัดการปัญหาสุขภาพของตนเองได้
ฮิวิตคอนซัลติ้งบริษัทที่ปรึกษาด้านทรัพยากรบุคคลชั้นนำของไทยร่วมกับสถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเปิดตัวโครงการ 100 Outperforming Enterprise ซึ่งมุ่งเน้นการพัฒนาองค์กรใน 4 ด้านหลักได้แก่ การพัฒนาองค์กร ภาวะผู้นำ วัฒนธรรมองค์กร และการบริหารคน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความแข็งแกร่งจากภายใน เพื่อผลักดันองค์กรไทยให้สามารถก้าวสู่ความเป็นเลิศในระดับมาตรฐานสากล พร้อมสร้างระบบนิเวศแห่งการเรียนรู้และการเติบโตอย่างยั่งยืน พรีมาแบรนด์ผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องประดับทองคำและงานหัตถศิลป์ชั้นสูง เปิดตัวโปรเจกต์ใหม่ Thai Artist Series ร่วมมือศิลปินไทยรุ่นใหม่ คุณณัฐพงษ์รัตนโชคสิริกูล เจ้าของคาแรคเตอร์ Greenie and Elfie ในการสร้างสรรค์ผลงานในคอลเลกชันพิเศษ Prima X Elfie Ganeswara เป็นประติมากรรมจากโลหะบรอนซ์ประดับหยกธรรมชาติที่ได้รับแรงบันดาลใจจากองค์พระพิฆเนศสัญลักษณ์แห่งปัญญา ความสำเร็จและพลังแห่งศรัทธา ถ่ายทอดความงดงามของศิลปะไทยในมุมมองร่วมสมัย ผ่านผลงานที่หลอมรวมศิลปะความเชื่อและความประณีตได้อย่างลงตัวพรีมาได้จัดงานเปิดตัวคอลเลกชันเอลฟี่กาเนสวรา พลังแห่งศิลปะและศรัทธา ระหว่างวันที่ 8 ถึง 20 พฤษภาคม 2568 ณ พารากอนดีพาร์ตเมนต์สโตร์ชั้น 1 มีแผนจะทยอยเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ๆ จากความร่วมมือกับศิลปินหลากหลายแขนงตลอดทั้งปี เพื่อสะท้อนบทบาทของศิลปะไทยในบริบทสมัยใหม่ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับกลุ่มเจเนอเรชันใหม่ที่หลงใหลในคุณค่าทางศิลปะ ดินเนอร์สุดหรู ดื่มด่ำบรรยากาศสองฟากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา กับเรือสมายริเวอร์ไซด์สำรองที่นั่งก่อนใครได้ที่โทร 088-190-8889
วันนี้รายการหมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนติดตามกันได้ใหม่นะคะ ทุกวันอาทิตย์เวลา 6 นาฬิกาโดยประมาณทางททบ 5 กับวิถีธรรมวิถีไทย สวัสดีค่ะ